สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะเสียงเจียวเจียวอย่าเล่นมาอีกแล้วจ้า มานั่งแผ่แว่อยู่สวนหลังบ้าน Good morning, good morning, good morning everybody. Welcome to my garden. <laughs> This is the garden in England. Welcome everyone. <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยอย่าลิ้นหาหมองอันโซนสิว่างกล้องบ่ได้ พี่น้องค่ะ เบิ่งอันนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อยายรินสิอันเอาให้เบิ่งสะออนหลาย ดกคักบ่พี่น้อง อันนี้คือเอ่อพริกกะเหรี่ยงนะคะ สายพันธุ์เพิ่นสิมาจากเยอรมันค่ะ เจ้าของที่เป็นเอ่อเมล็ดพันธุ์นี่ชื่อพี่น้อยค่ะ เลาคนมุกดาหารจ้ะ เลาอยู่เยอรมันพู้นล่ะ เลาส่งเมล็ดมาให้ทางจดหมายค่ะพี่น้อง ยายรินก็ปลูกมาทุกๆปี แล้วก็เอาแนวไว้ทุกปี แล้วก็แจกหมู่แจกพวกผู้เพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะ อ่ารสชาติเผ็ดบ่ว่าติ กับพริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ มันหั้งบ่คือกะเหรี่ยงบ้านเราเด้อพี่น้อง เผ็ดหอมค่ะ เหมาะที่สิกินกับไส้กรอก ปลาจ่อม ส้มปลา กุ้งจ่อมพ่อเลี้ยงก็คือสิคักค่ะ <laughs> อันนี้ก็งามเดะนี่ก็ได้เบิ่งดอกเพิ่นร่วงพี่น้อง เพราะว่าอันหว่างบ่กี่มื้อมานั้นเนาะ ลมแรงหลายพี่น้องจ๋า ลมแรงคักแรงแหน่ ดอกปลิวหนีจากก่อนที่อั่นหมากเพิ่นสิอันนั้นได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีหมากให้อยู่ดอกค่ะ สายพันธุ์นี้ก็แม่นค่ะ พริกกะเหรี่ยงตัวนี้กินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง กินกับปลาจ่อม กินกับก้อย เอ่อ หมูก้อยปลาก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ พี่น้องก็บ่เท่าใดดอกค่ะ เรื่องกินเรื่องอยากนะ แต่ว่าเวลาเขาเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วจั่งซี้สะออนสะออนพี่น้องค่ะ สะออนหลาย ปีนี้ประเทศอังกฤษก็สิช้าค่ะ ช้าเรื่องพู้นน่ะ อันนี้เป็นนางเอกของสวนเดะ แต่ว่าปีนี้บ่เข้าท่าพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเอ่ออากาศประเทศอังกฤษปีนี้บ่ดีค่ะพี่น้อง มีแต่ฝนหลายกว่าแดด บัดทีนี้พืชผักต่างๆที่เราเคยปลูกเขาปรับสภาพนำบ่ทันค่ะ เอ่อ ปีนี้ก็สิได้กินผลผลิตช้าแหน่จักหน่อย ปกติในเดือนนี้นั่น เอ่อ ดกกากซากแล้วเด้พี่น้อง เต็มต้นแล้วเด้ค่ะ เริ่มสิมีหน่วยแดงบ้าง อ่า แล้ว แต่ว่าปีนี้บ่เข้าท่าดอกพี่น้องคะ อ่า ยายรินเอา เอาเมล็ดพันธุ์ไว้ได้ ปีกายนี่ก็ความงอกก็อาจสิบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขายังบ่แก่เต็มที่ แต่ว่าหนาวมาก่อนเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วเมล็ดพันธุ์ที่ยายรินส่งไปให้หมู่อยู่เมืองไทยผู้เป็นยูทูบเบอร์นำกันนี่ล่ะ ให้เลาเพาะก็หวังว่า อ่า มันสิงอกได้ดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่รับประกันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก เพราะว่าแดดบ่มีแล้วก็ความแก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขา อ่า บ่โอเคปานใด ปีนี้แฮ่งแล้วพี่น้อง ปีนี้คือสิบ่ได้ฮอดอันแนวบักพริกดอกค่ะ คือสิบ่ได้แนว แนวบักพริกไว้ถ้าอัน ไว้ถ้าปลูกใหม่ดอก เพราะว่าหยังว่าติ จั่งซี้แล้วนะ หัวแต่สิเป็นหน่วยนี่ เหลือเวลาอีกประมาณสองเดือนเท่านั้นพี่น้อง เหลืออีกเวลาสองเดือน สิหนาวก็สิมา พอหนาวมาพริกเหล่านี้เขากำลังสิเริ่มดกเริ่มใหญ่เด้พี่น้อง บาดนี้ก็สิสลบหนาวบาดนี้ก็สิสะงักจ้ะ การที่สิเฮาสิปลูกพริกปลูกอิหยังอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายง่ายที่เฮาสิ สิปลูกได้ดังอกดังใจคือจั่งเฮาอยู่บ้านเฮาเด้พี่น้อง บักเขือนี่สองปีแล้วตั้งแต่ปลูกบักเขือได้กินหน่วย <laughs> บางปีนั่น เอ่อ บางปีนั่นมีตั้งแต่ต้นกับใบค่ะพี่น้อง แต่ว่าสองปีแล้วก็พอได้กินกับแจ่วอยู่ดอกล่ะวะค่ะ ก็ปลูกซื่อๆดอก มันดูแลยาก แต่ว่ามันท้าทายความพยายามเราค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ซื้อกินก็ได้ก็บ่กี่บาทดอกพี่น้อง ก็บ่แพงปานใดค่ะ แต่ว่าการที่เราได้ปลูกเอาเองเนี่ย มัน มันเฮ็ดให้เรามีความท้าทายค่ะพี่น้อง ในแต่ละปีน่ะยายรินมีความท้าทายตัวเองว่าปีนี้ <laughs> สิปลูกได้ดีส่ำใด เอ่อ สิได้ อ่า ผลผลิตดีบ่ อิหยังจั่งซี้พี่น้อง มันเป็นความสุขของคนมักปลูกเนาะค่ะเนาะ เห็นแค่ดอกบักพริก ดอกบักเขือ เห็นแค่ อ่า การเจริญเติบโตของเขานี่ อ่า มันก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้แม่นอิหยังนี่ ตำลึงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายรินสิเด็ดใบเขาออกอยู่ให้เขาได้โป่งยอด ตำลึงกระถางนี่มีอายุสองสามปีแล้วเด้พี่น้อง เขามีหัว มีหัวอยู่ มีหัวใหญ่ๆอยู่ในหั้นค่ะ หน้าหนาวยายรินก็เอาเข้าบ้านลิโตนชาติเขา เออ อันนี้ ผักใบบัวบกยายรินย้ายลงมาใส่กระถาง ตัวนี้เพื่อให้รากเขาได้มีดินใหม่กินเนาะค่ะเนาะ อืม สะออนผักแพวแหมพี่น้อง ลาบปลาดุกคือสิแซ่บค่ะ ของในฮั้วในสวนยายริน หมู่พวกคนใดอยากได้ยายรินก็ส่งใส่ซองจดหมายไปให้ <laughs> เมื่อวานนี้ต้มไข่ เอาเปลือกไข่มาใส่กระถาง ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิมาหา มาเล่นนำสั้นๆส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะคะ เฮ็ดสิ่งใดอยู่ก็ขอให้มีความสุขสมหวัง ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเรายังมีอิหยังดีๆมาเว้าสู่กันฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ หวัดดีค่ะ